ในส่วนของสำนักงานขนส่งจังหวัดตรังเราเนี่ยก็เป็นประจำ ทุกปีนะฮะไม่ว่าเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เนี่ยขนส่งเราก็จะมีในเรื่องของมาตรการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่งปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับสำนักงานขนส่งเราก็ได้มีมาตรการด้านความปลอดภัยอยู่3มาตรการก็คือเรียกว่า3ปลอดภัยก็คือ1รถปลอดภัย ซึ่งรถปลอดภัยนี้สำนักงานขนส่งเราเนี่ยก็ได้ดำเนินการในเรื่องของดำเนินการเชิงรุกก็คือ ก่อนถึงช่วงเทศกาลเนี่ยสำนักงานก็จะจัดเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการเนี่ยไปตรวจณที่อู่ที่จอดหรือสถานประกอบการของผู้ประกอบการขนส่งเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ตรวจสอบดูว่าสภาพรถที่จะนำมาใช้ในช่วงเทศกาลเนี่ยมั่นคงแข็งแรงไหม มีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องครบถ้วนไหมก็มีเวลาในการเตรียมการ หลังจากนั้นเนี่ยในช่วง เทศกาลเนี่ย ก็ ในกรณีที่ผู้ประกอบการเนี่ยนำรถมารับส่งผู้โดยสารที่สถานีขนส่งเนี่ย ทางสำนักงานขนส่งก็จะจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจความพร้อมอีกทีหนึ่งไม่ว่าสภาพรถอุปกรณ์ส่วนควบเช่นว่าสภาพรถดีไหม อุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องครบถ้วนไหมที่ปัดน้ำฝนเรื่องไฟเรื่องเบรกต่างๆมี ในเรื่องของประตูฉุกเฉินใช้ได้ไหมค้อน ทุบกระจกใช้ได้ไหมเรื่องตรงนี้เราก็ จะตรวจความพร้อมอีกครั้งหนึ่งรวมไม่หมายถึงเรื่อง ล้อรถยางรถดอกยางเนี่ยเราก็จะตรวจเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนั้นเป็นเรื่อง ของรถนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย มาตรการที่เกี่ยวกับ มาตรการที่2ก็เกี่ยวกับเรื่องของ คนนะครับเรื่องคนเนี่ยเราก็จะตรวจในเรื่องของ ผู้ประจำรถพนักงานขับรถผู้ประจำรถเนี่ยจะต้อง มีอุปกรณ์ต้องมี สมุดคู่มือผู้ประจำรถต้องมีบัตรอนุญาตต่างๆดูว่าคุณได้รับอนุญาตไหมแล้วก็ดูสมุดผู้ประจำรถว่า ระยะเวลาในการปฏิบัติงานของคุณเนี่ยเกินระยะเวลาที่กำหนดไหมนะครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเป็นพนักงานขับรถเนี่ยเราก็จะตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วยซึ่งแอลกอฮอล์จะต้องเป็นศูนย์ถ้าเกิดมี นิดหน่อยเราก็จะ ให้ผู้ประกอบการเนี่ยเปลี่ยนพนักงานขับรถถ้าเกิดยังไม่เปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนทั้งคนทั้งรถอย่างนี้ก็เพื่อความปลอดภัย ของผู้โดยสารทุกคนนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติในตามมาตรการของโควิดเนี่ยเราก็จะเน้นย้ำให้พนักงานขับรถหรือว่าผู้บริการเนี่ยได้ดูแลด้วยเช่นว่าห้ามไม่ให้มีการแจกอาหารหรือว่ารับประทานอาหารบนรถและก็ต้องสวมแมสตลอดเวลาในการเดินทาง นะครับ ส่วนมาตรการที่3ในเรื่องของถนนปลอดภัยเนี่ยทางสำนักงานขนส่งเราเนี่ยก็จะจัดตั้งศูนย์ ควบคุม การกำกับการเดินรถนะครับที่เราเรียกว่ารู้จักว่าศูนย์ GPS ก็คือว่า ไอ้ศูนย์นี้เนี่ยเราก็จะตรวจจับความเร็วของรถทุกคันที่เข้ามาในเขตจังหวัดตรังเพื่อจะดูว่ารถคันนั้นเนี่ยใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการจัดตั้งศูนย์คุ้มครองของผู้โดยสาร ที่เราเรียกว่า 1584 ถ้าผู้โดยสารไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทางมีการเอารัดเอาเปรียบหรือพบเห็นพฤติกรรมของพนักงานขับรถที่ขับรถประมาทหวาดเสียวซึ่งอาจจะไม่ปลอดภัยเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งสายด่วนของเรา 1584 ซึ่งให้บริการ 24 ชั่วโมงครับ